ถ้าคุณอยากให้องค์กรของคุณเติบโตและแข็งแรง นี่คือคลิปที่คุณต้องดู วันนี้ครับ ผมมีทักษะจำเป็นมากๆ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากประสบความสำเร็จ คุณอยากให้องค์กรเติบโตไวๆ หนึ่งทักษะที่คุณควรจะต้องรู้ นั่นคือทักษะในการทำห้าเคลื่อน ห้าเคลื่อนคืออะไรครับ ห้าเคลื่อนคือการที่เราเนี่ย พาคนใหม่ของเรานะครับ ให้เขาได้ไปเจอกับข้อมูลหลักฐานและบรรยากาศที่ดีที่ใช่เพิ่มขึ้น เพราะข้อมูลหลักฐานและบรรยากาศที่ใช่ จะทำให้คนของคุณตัดสินใจที่ใช่เช่นเดียวกัน วันนี้ครับ ธุรกิจของเราธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ GETMORE สิ่งสำคัญมากๆ นั่นก็คือการที่ทำให้คนของคุณเขามีความเชื่อ และการที่เรานะครับผู้คนจะมีความเชื่อได้นั้น ต้องเกิดจากการที่เราเนี่ยมีข้อมูลหลักฐานและบรรยากาศที่ถูกต้องก่อน วันนี้ครับทักษะในการทำห้าเคลื่อนจึงจำเป็นมากๆนะครับห้าเคลื่อนมีอะไรบ้าง มีดังนี้นะครับ หนึ่ง เคลื่อนธุรกิจ สอง เคลื่อนสินค้า สาม เคลื่อนระบบ สี่ พบ upline ห้า เคลื่อนโปรโมชั่น ห้า เคลื่อนนี้ เคลื่อนที่หนึ่ง เคลื่อนธุรกิจ การเคลื่อนธุรกิจจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณเนี่ยมีการทำนัดคนใหม่ของคุณนะครับ แล้วก็มีการสปอนเซอร์กัน มีการทำ เอส ที พี Show the Plan หรือมีการเขียนแผนเปิดแผ่นโบรชัวร์ให้เขาดูเกี่ยวกับธุรกิจ GETMORE หลังจากที่คุณทำกระบวนการนั้นเสร็จนะครับ สิ่งจำเป็นมากๆ ถ้าคุณอยากให้องค์กรเติบโต คุณจะต้องทำการปิดการขาย หลายคนครับ สปอนเซอร์คุยทุกอย่างดี แต่พลาดเรื่องของการปิดการขาย ดังนั้นครับ ถ้าคุณอยากให้องค์กรเติบโตไวๆนะครับ คุณจะต้องช่วยคนใหม่ของคุณ ในการทำให้เขาได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น นั่นคือการทำห้าเคลื่อน เคลื่อนที่สองคือการเคลื่อนสินค้า การเคลื่อนสินค้านั้น เกิดจากคุณเคลื่อน step ที่หนึ่งแล้ว เขายังไม่ say yes คุณเคลื่อนให้เขาเป็น member supervisor เป็น partner แล้วเขายังรู้สึกว่า เออ อีกนิดนึง ก็อาจจะยังไม่พร้อมเรื่องเงิน หรือเขาอาจจะยังอยากแค่ลองใช้สินค้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าธุรกิจเขายังไม่ได้ say yes ให้เคลื่อน step ที่สองก็คือเคลื่อนสินค้า วิธีการเคลื่อนสินค้าคือการทำให้เขาได้ทดลองใช้สินค้า ง่ายๆเลยครับ สิ่งที่คุณควรทำก็คือ คุณบอกเขาว่าพี่ วันนี้โอเค เรื่องธุรกิจยังไม่พร้อมไม่เป็นไร แต่วันนี้อยากให้พี่ได้ลองใช้สินค้าของที่นี่ GETMORE คือมันดีมากพี่ น้องมีเท่าไหร่ก็ขายหมด ขายง่ายมากๆพี่ คือลูกค้าแย่งกันซื้อเยอะมาก เพราะว่าของมันใช้แล้วเห็นผล ตัวหนึ่งที่น้องใช้อยู่ตลอดเวลาเลยคือตัวนี้ ไฮยาเซรั่ม ตัว โฟร์ ดี มันเป็นไฮยาสี่สายพันธุ์พี่ คือพอใช้แล้วหน้ามันดีขึ้นเยอะมาก เมื่อก่อนหน้าแบบมันแบบรูขุมขนกว้างอะแต่พอใช้แล้วหน้ามันดีขึ้นมาก คือทีมงานแล้วก็ลูกค้า ชอบทุกคนเลยพี่ แล้ววันนี้เชื่อเนอะว่าพี่เองก็แบบอยากให้หน้ามันใสขึ้น พี่ลองดูเดี๋ยวน้องลอง test ให้ดูก่อน คุณก็ลองพูดคุยกับเขา ลอง test สินค้าให้เขาดูเพื่อที่จะได้เคลื่อน อย่างน้อยให้เขามีสินค้ากลับบ้านติดมือไปด้วย วิธีการที่คุณจะเคลื่อนสินค้า ให้เขา test สินค้าก่อน วิธีการให้เขา test อย่างเช่นไฮยานะครับ ให้เขากำมืออ่ะพี่ลองดูนะ เดี๋ยวน้องจะ test ให้ พี่กำมือมานะ แล้วคุณให้เขาวนหลังมือก่อน การที่เขาวนหลังมือเนี่ย มันจะทำให้ผิวตรงนี้มันตื่นตัวมากขึ้นอ่ะพี่วนนะ warm มือ คุณบอกว่า warm มือ warm หลังมือเสร็จปุ๊บ คุณหยิบไฮยาของคุณขึ้นมา แล้วบอกพี่ตัวนี้นะ <coughs> ถ้าเป็น counter brand นะ บอกได้เลยขวดหนึ่งสามสี่พันตัวนี้ดีมากๆ ให้เขา warm มือเสร็จปุ๊บ คุณทำอย่างนี้ หยดเข้าไปหนึ่งหยด อ่ะหนึ่งหยด <laughs> หนึ่งหยดคือมันมันหนามาก แล้วคุณก็บอกเขาดูเห็นไหมพี่มันเข้มข้นมากๆ พี่ลองเท เทไม่ออกเลย เพราะมันไม่ได้ผสมน้ำ มันเป็นไฮยาเข้มข้นจริงๆ แล้วคุณก็ให้เขาเนี่ย เอานิ้วเขาถู <coughs> ถูเอง ให้เขาสัมผัสเองจะดีกว่า เขาจะรู้สึกว่ามันลื่น และคุณบอกเขาเลยว่า พี่เห็นไหมแค่หยดเดียว นี่แค่หยดเดียวยังเต็มหลังมือ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยขวดเนี้ยขวดเดียวอะพี่มันใช้ได้เป็นเดือน แล้วก็คือแบบราคาหลักร้อยเองอะพี่ดีมากๆ ดีมากๆ พอเขาทาเสร็จปุ๊บ คุณลองหาที่ที่มีแสง พี่ลองพี่ลองเอามือสองข้างของพี่มาเปรียบกันดู พี่จะเห็นเลยว่าข้างที่ทา <coughs> สีมันใสขึ้น ริ้วรอยมันมันกระชับมากขึ้น อันนี้เป็นเทคนิค และพอเขาดูด้วยตัวเขาเอง เขาจะเกิดความว้าวในใจ และถ้าเกิดเขาเกิดความว้าวขึ้นในใจ ผมบอกคุณได้เลยว่า คุณจะปิดการขายได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ อยากให้คุณได้ test ให้ลูกค้าได้ทดลองด้วย มันจะทำให้คุณเคลื่อนสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือคุณอาจจะเป็นการเคลื่อนตัว Easy ก็ได้ Easy เป็นตัวผงผักนะครับ ก็คุยกับเขาเรื่องวิตามินนะครับว่าตัว Easy เนี่ยมันดียังไงกินเข้าไปแล้ว มันจะช่วยทำให้เขาร่างกายผิวพรรณเขาดีขึ้น มีวิตามินจากผักเนี่ยห้าสี ผักกว่าห้าชนิด ยี่สิบ ชนิดที่รวมอยู่ในกล่องนี้ มีประโยชน์มากๆ กินง่าย มีโปรไบโอติกด้วย ซึ่งมันจะทำให้ระบบขับถ่ายระบบย่อยในร่างกายของเขาเนี่ยกลับมาทำงานได้ดีกว่าเดิมเยอะมากๆ คุยให้เขาเห็นถึงโอกาสว่าเขากินไปแล้ว มันจะทำให้เขาดูดีขึ้นยังไง เขาใช้ตัวนี้ไปแล้ว เขาจะดูดีขึ้นยังไง ถ้าคุณจะปิดการขายคนนะครับสำคัญที่สุดคือการคุยเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเขา ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้นะครับ ผมการันตีเลยว่ายังไงใครๆก็อยากดูดีนะครับ บวกกับราคาของ GETMORE ผมมั่นใจมากว่าราคานี้กับคุณภาพขนาดนี้ลูกค้าซื้อได้ง่ายแน่นอน นั่นคือเคลื่อนที่สอง ส่วนการเคลื่อนที่สามคือการเคลื่อนระบบ การเคลื่อนระบบคืออะไรครับ คือการที่คุณก็รู้อยู่แล้วเนอะโอเค เรามีระบบทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ออนไลน์คือการที่เราเนี่ยมีห้อง Get Vision ก็คือในออนไลน์นะครับ เราจะมีอาทิตย์ละสองครั้ง คุณก็เคลื่อนเขาไปในวันที่ใกล้ที่สุดนะครับ ในวันที่จะมีระบบตอนสองทุ่ม คุณบอกเขาก่อนว่าพี่ วันนี้พี่ฟังข้อมูลจากผมแล้วนะ ยังไงถ้าพี่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยวันนี้ ประธานจะมาให้ข้อมูลหรือทางทีมบริหารจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ GETMORE ซึ่งคุยดีมากคุยเห็นภาพมากๆ และที่เนี่ยมีทั้งเครื่องมือมีทั้งระบบออนไลน์ที่ทำให้พี่เนี่ยสามารถอยู่ที่ไหนก็สามารถทำงานได้ พี่จัดเวลาสั้นๆนะไม่เกินชั่วโมง แต่สามารถทำให้พี่มีรายได้อีกกระเป๋าอย่างน้อย สี่ถึงห้าหมื่น บาท ถ้าได้จริงๆพี่ว่าคุ้มไหมครับ คุ้มใช่ไหมงั้นเดี๋ยววันนี้น้องเชิญพี่เข้ากลุ่มนะครับไงพี่เข้ามาฟังข้อมูลดูนะพี่นะจบไลฟ์แล้วไงเดี๋ยวเราโทรหากัน นั่นคือการเคลื่อนระบบนั่นคือระบบออนไลน์ส่วนระบบออฟไลน์ได้แก่เวลาที่เรามีไปจัดอีเวนต์จัดงานสัมมนาตามจังหวัดต่างๆคุณก็จะต้องทำการเคลื่อนเขาเหมือนกันวิธีการทำการเคลื่อนคล้ายๆกันคือคุยบนผลประโยชน์ของเขา พี่ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยพี่อยากได้ผลลัพธ์เร็วใช่ไหม อยากได้ผลลัพธ์เยอะอยากดูแลครอบครัวพี่ใช่ไหมครับ เยี่ยมเลยพี่ มันจะมีงานงานหนึ่ง ทีมบริหาร GETMORE มาเก่งมากๆแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์เป็นสิบ สิบปีบริหารธุรกิจหลักพันล้านมาก่อนแล้วแล้ววันนี้ท่านจะมาให้ข้อมูลจัดงานชื่อว่า Get Vision งานนี้ดีมากๆพี่งานนี้เนี่ยให้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นมุมมองในการเลือกทำธุรกิจแล้วก็สอนเคล็ดลับต่างๆในการสร้างรายได้พี่จัดเวลาสั้นๆเนี่ยสองชั่วโมงกับการที่ไปเจองานงานนี้การันตีเลยพี่จะเห็นโอกาสเลยว่าทำอย่างไรถึงได้ ห้าหมื่น ทำอย่างไรถึงได้แสน นั่นคือการเคลื่อนระบบ เอาไปฝึกคุยกันนะครับสำคัญมากๆคุณจะต้องทำสิ่งนี้และที่สำคัญเวลาคุณเคลื่อนเวลาคุณทำคุณจะต้องรู้สึกตื่นเต้นคุณจะต้องมีอารมณ์ร่วมเวลาคุณเล่าให้เขาฟัง เคลื่อนที่สี่คือการพบ upline วันนี้ครับถ้าคุณมีคนใหม่เข้ามาแล้วเขาจะ say yes หรือ not yet not yet แปลว่าอาจจะยังไม่เอาเขาอาจจะติดคำถามเรื่องว่าเขาไม่มีเงินไม่มีเวลาหรือเขาอาจจะรู้สึกว่างานนี้มันไม่ใช่แนวเขาสิ่งที่เราควรทำคือเราต้องเคลื่อนให้เขาไปเจอไม้สอง เราคือไม้หนึ่งเหมือนกับวิ่งผลัดคุณนึกออกป่ะการวิ่งผลัดที่มันวิ่งส่งต่อไม้ส่งต่อไม้ส่งต่อไม้กันนะครับถ้ามันส่งต่อไม้กันถูกต้องเนี่ยสุดท้ายคนที่เข้าเส้นชัยนะครับชนะ คนแรกก็ชนะเหมือนกันเหมือนกับธุรกิจนี้ครับคุณจะต้องส่งต่อไม้ให้ไปเจอ upline ของคุณเพื่อให้ upline ของคุณเนี่ยเคลียร์ข้อสงสัยเพิ่มพลังให้กับทั้งตัวคุณและตัวเขาจะทำให้เขายกระดับการตัดสินใจและ upline จะทำอะไรครับ upline ก็จะเคลื่อนให้เขาเข้าระบบเคลื่อนให้เขาทำห้าเคลื่อนเหมือนกันเหมือนกันเราทุกคนเล่นเกมเดียวกันคุยเรื่องเดียวกันทุกอย่างจะง่ายขึ้นวิธีการเคลื่อน upline ครับ คุยอย่างนี้ฮะ วันนี้ครับพี่พี่ได้ฟังข้อมูลของผมโอเคผมเข้าใจเนอะพี่อาจจะรู้สึกว่าเออมันอาจจะแบบพี่อาจจะติดปัญหาบางอย่างเรื่องว่าเออพี่เคยทำมาแล้วเนอะไม่รู้จะทำรายชื่อยังไงซึ่งที่เราอะครับมีเครื่องมือออนไลน์ให้พี่ด้วยแต่วันนี้ผมอยากให้พี่ได้เจอคนคนหนึ่งคนนี้เป็นที่ปรึกษาในธุรกิจผมใช้คำว่าที่ปรึกษาไม่ใช่คำว่า upline นะ ผมอ่ะอยากให้พี่ได้เจอที่ปรึกษาในธุรกิจของผม คนนี้เก่งมากๆนะครับ ยกตัวอย่างนะสมมติเขาอยู่ราชบุรี ที่ปรึกษาของผมคนนี้นะครับ ก็เป็นคนราชบุรีนะฮะสุดยอดมากๆ คนนี้ทำธุรกิจหลักล้านมา และที่สำคัญสร้างองค์กรเก่งมากๆ เขาเนี่ยเคยมีปัญหาเหมือนกัน และเขาจะบอกเคล็ดลับให้ว่าทำยังไงถึงจะแก้ปัญหานี้ให้ได้นะพี่นะ ยังไงเดี๋ยวผมต่อสายให้ หรือพาไปเจอก็ได้ ยังไงพี่พูดคุยกับเขาได้เลยคนนี้น่ารักมากๆ บอกความเก่ง บอกความสำเร็จ แล้วก็บอกนิสัยด้วยนะครับ คนนี้ประสบความสำเร็จสร้างทีมเป็นมืออาชีพมากๆ และที่สำคัญเขาเป็นคนน่ารักมากๆ มีอะไรเดี๋ยวพี่ลองพูดคุยกับเขาดูนะพี่นะ แค่นี้หน้าที่ของคุณคือการเคลื่อน upline นะครับ และคุณก็แค่ต้องไปบอก upline หรือบอกที่ปรึกษาคุณก่อนว่า คุณจะพาใครไปเจอ เขาติดปัญหาอะไร เขาอยากได้อะไร แล้วก็เขา กังวลเรื่องอะไรอยู่ บอก upline คุณก่อนที่จะพาไปเจอที่เหลือนะครับ เดี๋ยว upline คุณจะมีการช่วยคุณ ช่วยเขาทำให้เขาคลายกังวลทำให้เขามั่นใจมากขึ้น โอเคไหมครับ และเคลื่อนสุดท้ายนั่นคือการเคลื่อนโปรโมชั่น การเคลื่อนโปรโมชั่นสำคัญมากๆครับ เพราะอะไรครับ เพราะแต่ละคนครับผลลัพธ์ในใจอยากได้ไม่เหมือนกัน บางคนอยากได้เงินเพิ่ม บางคนอยากได้ สินค้า บางคนอยากได้ มีเวลามากขึ้นอยู่คนที่เขารัก แต่ก็จะมีบางคนครับที่เขาชอบเที่ยว อันนี้ผมพูดจริงๆนะ มีบางคนถ้าเกิดคุณไปคุยว่ามีเงินเพิ่มขึ้น เขาเฉยๆ มีเวลาเขาก็เฉยๆ แต่ถ้าคุณบอกเขาว่ามีพาไปเที่ยว พักโรงแรมห้าดาว ฟรี เขาจะตื่นเต้น เพราะฉะนั้นวันนี้ครับคุณจะต้องมีเทคนิคในการเคลื่อนโปรโมชั่นเช่นเดียวกัน อย่างเช่นตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพาไปโรงแรมห้าดาวที่กระบี่นะกระบี่สองคืนสามวันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเขาไปเองเนี่ยต้องใช้เงินเป็นหลักหมื่นนะครับ คุณก็มีการบอกเขาได้เลยครับว่า การเคลื่อนโปรโมชั่นเนี่ยอาจจะทำหลังจากที่คุณเนี่ยสปอนเซอร์เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วเขา say yes แล้ว หรือเขากำลังลังเลอยู่บอกเลยพี่ รีบหน่อยนะพี่ เพราะว่าอยากให้พี่ได้ไปเที่ยวทริปโปรโมชั่นคือโรงแรมห้าดาวพี่บริษัทจัดเต็มมากๆเลยทริปนี้นะพี่นะ บอกได้เลยว่าพาไปเที่ยวแต่ละที่นี่คือสุดยอด แล้วก็มีการมีช่างภาพช่างวิดีโอไปให้ด้วย ถ้าพี่ได้ไปทริปนี้นะพี่ การันตีเลยพี่ทริปต่อๆไปพี่กวาดเรียบและที่สำคัญ พี่ไปเที่ยวแล้วได้ตังค์ด้วย ไปเที่ยวกระบี่กลับมาแล้วองค์กรโตมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย พี่อยากได้ไหมพี่ ถ้าพี่อยากได้นะ พี่รีบเลย รีบทำให้ตัวเองผ่านทริปโปรโมชั่นทริปนี้ และไม่ต้องห่วงระหว่างทางจะมีผมนะ และทีมของผมคอยสนับสนุนพี่ เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้ ทำให้เขาเห็นถึงโอกาสของเขานะฮะ ทั้งหมดทุกคนฟังดีๆนะ การทำห้าเคลื่อนเนี่ย หัวใจของมันคืออะไร หัวใจของมันคือการคุยเพื่อให้เขาเห็น ให้เขารู้สึก ให้เขาเห็นภาพถึงผลลัพธ์ที่เขาจะได้ ที่เขาได้แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร นั่นคือหัวใจในการทำห้าเคลื่อน เพราะฉะนั้นคลิปนี้ครับอยากให้พวกเราทุกคนนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนใหม่เพิ่งเข้ามาในธุรกิจนี้ ฟังคลิปนี้อย่างน้อย สาม ครั้ง ฟังคลิปนี้อย่างน้อย สาม ครั้ง และเอาไปใช้เอาไปฝึก ถ้าคุณทำห้าเคลื่อนเก่ง ผมมั่นใจมากว่าองค์กรของคุณเติบโตอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านครับ ติดตามคลิปต่อไปของผมนะครับ ผมมั่นใจมากว่าถ้าคุณฝึกฝนอย่างไรคุณก็สำเร็จ ขนาดของความรู้จะเท่ากับขนาดขององค์กร ฝากไว้แค่นี้ครับ